สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะโผล่มาไลฟ์กันสั้นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้วันพ่อเนาะก็เลยพาครอบครัวนะคะ มาดูการแสดงโขนพระราชทานค่ะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาตินะคะ เมื่อกี้มีพยายามไลฟ์สดไปนิดนึง แต่ว่าแถวนี้เหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ หวังว่าจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศกันตอนนี้เป็นช่วงพักครึ่งเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนเน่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 วันนี้ก็จะสั้นนิดนึงนะ <laughs> มีเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ในการพัก นี่ตอนนี้ก็คือมาดูนะคะ เป็นโขนของทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นตอนชื่อพระจักร ราวตารนะคะ ซึ่งตัว โขนของศิลปาชีพเนี่ยต้องบอกว่าพระพันปีนะคะ เอ่อทรงให้อนุรักษ์แล้วก็มีการจัดตลอดมาทุกปีนะ ตรงนี้มีเขาทำไว้ให้ด้วยนะคะว่า <coughs> ได้ในปี สองห้าห้าศูนย์ นะ มาแสดงนะคะ มีเอ่อหลายตอนมาเลยนะ นี่เคยมาดูนี่ ตอนนั้นเคยได้มาดูตอนนางลอยนะคะ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นสนุกมากเลยนะแล้วก็ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปี สองห้าห้าสี่ นะ ตอนนั้นก็ได้ดูศึกมายราบนะคะ ตอนนี้สนุกเหมือนกัน ใครเคยมาดูตอนไหนบ้าง ใครเคยดูโขนเฉลิมพระเกียรติตอนไหนบ้างนะคะ พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะ ตัวนี้เองเคยดูทั้งสิ้น รู้สึกว่าจะได้มาดูทั้งสิ้นแค่สองครั้งเองมั้ง ศึกนางลอยแล้วตอนตอนนางลอยนะคะ ตอนปีห้าสาม แล้วก็ศึกมายาลาบตอนปีห้าสี่ หลังจากนั้นเนี่ย อ๋อ ตอนจองถนนก็ได้มาดูค่ะ ตอนปีห้าห้าเนาะ ตอนจองถนนก็ได้มาดูเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้มีโอกาสได้ดูเลยนะคะ ยังไงใคร ถ้ามีใครมีโอกาสได้มาดูนะ ตอนไหนกันบ้างนะคะ เล่าสู่กันฟังหน่อยนะเขามีแสดงไปทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วนะคะ ยังไงถ้าใครเคยดูนะ มาเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเคยดูตอนไหนกันมา แล้วก็ที่ประทับใจนะ คือตอนไหนกันบ้างนะคะ ของเน่นี่คือชอบตอน เอ่อ รู้สึกจะจองถนนนะตอน อ่า ที่แสดงตอนจองถนนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมีผีเสื้อสมุทรด้วยถ้าจำไม่ผิด ที่จะเป็นแบบรูปปั้นนะคะ เป็นแบบ เอ่อ ยักษ์ผู้หญิงตัวใหญ่ๆเลยนะ ตอนนั้นพาลูกสาวมาดูชอบมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงในของปีนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยภาพ artwork สวยๆนะคะ เป็นตอนพระจักราวตารนะคะ อันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทศกัณฐ์ <laughs> ก็ต้องมีความพยพยายามขโมยนางสีดา แล้วก็มีอันเป็นไปขโมยไม่สำเร็จทุกทีเลยนะ อ่ะตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ หลายคนก็ออกมาพักผ่อนกันนะคะ มีการแสดง มี ตัวอย่างการแสดงให้เห็นนะคะ ใน พื้นที่เนาะก็มีของว่างนะคะ ให้มาทานกันให้หาย ให้หาย หิวด้วยนะนะคะ เนี่ยแต่เมื่อตอนเริ่มต้นนะคะ มีซีนที่เป็น เมื่อตอนเริ่มต้นนี่ก็มีซีนที่เป็นแบบเหมือนอีกานะ สู้กันกับทางฤาษีนะ ตลกมากเลยนะคะ <laughs> อ่า โอเค ค่ะ โอ้แอบมาพักผ่อนกันละนี่นะคะการ แสดงนะคะ อันนี้ก็คือการแต่งหน้าของโขนยุคสมัยใหม่นี้นะคะ จะเป็นแบบการแต่งหน้าแบบประยุกต์นะคะ มีทั้งแบบเป็นผสมผสานระหว่างการแต่งหน้าแบบโบราณเนาะกับแบบสมัยใหม่นะคะ ก็จะดูสวยงามแต่ว่าก็แบบมีความทันสมัยในขณะเดียวกัน และที่แบบดูในรายละเอียดนะแต่เกียร์ตอนก่อนที่จะเริ่มการแสดงนะคะ เขาก็มีแสดงรายละเอียดให้ดูเนี่ย วิจิตรมากๆเลยในเรื่องของแบบเครื่องแต่งกายนะคะ ของนักแสดงทั้งหลายเนี่ย อันนี้คือปักด้วยมือทั้งสิ้นนะคะ ปักด้วยมือทั้งสิ้นนะคะ ของพวกกรมส่งเสริมศิลปาชีพเขาทำนะ สุดยอดมากๆเลย อันนี้ให้ดูจากรูปภาพนะ แต่ว่าจริงๆก็คือมีนักแสดงนะคะ มาอยู่ออกมาพักผ่อนกันเหมือนกันนะ เดี๋ยวแอบสัมภาษณ์สักคนหนึ่งได้ไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดอยู่ขอสัมภาษณ์สั้นๆได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อน้องจีจี้ค่ะ
น้องจีจี้เหรอ วันนี้คือแสดงเป็นอะไรคะ
เป็นนางเบิกโรงถวายพระพรค่ะ
อ๋อ ตอนที่รำถวายพระพรนะคะ อันนี้คือรำสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้คือเสื้อผ้าการแต่งกายนี้คือเป็นปักมือทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นไหม แบบปัก
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ แสดงดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค น้องจีจี้นะคะ เก่งมากเลย ตอนก่อนการแสดงเริ่มต้นนะคะ เขามีการรำถวายพระพรกันนะคะ ก็น้องจีจี้เป็นหนึ่งในเอ่อนางรำนะคะ ที่แสดง นี่เดี๋ยวเรายังไม่ได้เจอพระเอกนะ ยังไม่ได้เจอหนุมานมาออกโรงนะคะ อันนี้ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่เริ่มตามแล้วนะคะ ว่าให้เข้าไปดูการแสดงได้แล้ว นะคะ ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะนี่แหละมียักษ์นะคะรอต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นพระรามเนาะ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปนะคะ นี่ก็ต่อคิวถ่ายรูปกันเต็มเลย โอ้ก็ดีใจนะคะ ความจริงดีใจมากๆเลยที่ว่าคนไทยเนี่ยให้การสนับสนุนการแสดงโขนนะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญในการช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยนะคะ อย่างที่บอกก็ทางพระพันปีหลวงนะคะ ก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการแบบอนุรักษ์นะศิลปวัฒนธรรมตรงนี้มาเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็ดีใจที่เห็นพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ มาช่วยกันเนาะอุดหนุนนะคะ อันนี้เขาขายตั๋วกันตั้งแต่ตอนเอ่อวันแม่เนาะตั้งแต่เอ่อสิบสองสิงหานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาแสดงวันที่วันสุดท้ายนี้ก็คือวันที่แปดนะคะวันที่แปดธันวาคมนี้เป็นการแสดงวันสุดท้าย นี้พวกเหล่านักแสดงนะคะ ก็ออกมาถ่ายรูปกันน้องๆหนูๆนะคะ ก็มาขอถ่ายรูป นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ขอสัมภาษณ์สั้นๆได้ไหมคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้แสดงเป็นอะไรกันคะ
เป็นเสนายักษ์ครับ เป็นทหาร
เสนายักษ์กว่าจะมาแสดงกันได้นี่ซ้อมกันนานไหมคะ
ซ้อมเป็นเดือนเลยครับ
เป็นเดือนเลย โอ้วันนี้เรามีนักแสดงทั้งสิ้น ใช้นักแสดงทั้งสิ้นกี่คนคะเนี่ย
อ่าผมไม่ทราบประมาณ ผมไม่ทราบเลขกลมๆครับ แต่ว่า
อ๋อ
เท่าไหร่ครับ ร้อยขึ้น ประมาณร้อยบวกๆครับร้อยสอง
ร้อยบวกบวกเลย อ๋อ อันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างคะเนี่ย
เป็นของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
อ๋อ สถาบันบัณฑิต อ๋อ โอเคค่ะ ยังไง วันนี้แสดงเป็นอะไรกันบ้างคะเนี่ย
นี้เป็นพระพุทธครับ แล้วก็ผมสองคนเป็นเสนายักษ์ครับ เป็นทหาร
เสนายักษ์ อ๋อ โอเค ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คำถามสุดท้ายน้องๆอายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
สิบแปดครับ
อ๋อ สุดยอดเลย โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค นี่ตรงนี้ก็มียักษ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปเล่นกันไปเนาะ เดี๋ยวทางเนเน่เองต้องเข้าไปข้างในเราด้วย เดี๋ยวเนเน่เองต้องเข้าไปข้างในเราด้วยค่ะ ขอตามให้เข้าไปกันแล้วนะคะ ก็ยังไงเนาะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้มาดูนะคะ โขน ไม่ว่าจะเป็นในรอบของปีนี้หรือว่าในรอบของปีก่อนหน้าเนาะ มาเล่าให้ฟังถึงความประทับใจนะคะ ที่มีต่อการแสดงโขนของพวกเราชาวไทยกันด้วยนะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ขออนุญาตไลฟ์สั้นๆ เพราะว่าเป็นวันครอบครัวนะคะ วันพ่อเนาะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับไปแจมกับทางครอบครัวนะคะ ยังไงก็สุขสันต์วันพ่อทุกคนนะคะ ขอให้คุณพ่อของทุกบ้านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไปก่อนนะคะทุกคน